สวัสดีครับพ่อแม่ครับมาอย่างระบาดนี่คือว่าเห็นมุ่นปาย่ามาผมมีสินค้าดีๆมานําเสนอครับคือมือน,นี้ขันอีแม่อีพ่อเปิดบินน้ำเหผาขันตัมห่าแสนกีบครับอีแม่จได้ตําแหน่งดีเลอร์ครับขันอีพ่อเปิดบินหนึ่งล้านนี่อีพ่อจะได้ตําแหน่งบอดเลยได้ครับเว้าวเนีอหนี้กะคักแล้วเว้ยแม่แหงอยากไปประเทศเกาหลีอยู่นี่นะอเท่าหึเบิ่งอันสิบแปดบอดนี่นะแม่น่าเด้อล่ะ ถูกจับสิบแปดบดมีตาดาราทั้งนั้นเลยแล้วบัดเนียน่ยเบื้องเนี้ยนึ่งกันเป็นตาดีตนเขาเจ้าสิบปอีตนยังครับอีตนพวกทึกตัวฮันระบออีตนคอยก็ดีตนอยู่จะก,ก็เบิ่งดูดาราแต่ละคนนะ่ะมีแต่กูคอยมักหมดทุกคนลอ้ลอเทอลว่าเออสะอ่อนเขา,า,าเท่าล่ะม่สะอ่อนเขาอะไปยุ่นเขาไปสะอ่อนคอยกับมักในผลงานของเขาเจ้า บางคนนะนะเขอติดตามแต่ตอนค่อยยังเป็นสาวคุณนะเท่าอันสะอ่อนเจ้าสิไปสะอ,อ่อนเขาเฮ็ดเเด้อเจ้ามาสะอ่อนค่อยพี่นะผู้ห่าเงินหาคำผู้ค่อยเลี้ยงค่อยเกลือเจ้าแต่ละมือแต่ละวันพี่นะเฮ้เท่าห,าห่าลยเนาะเท่าสิตายกันนี่สยส่ปานเด็กน้อยเนาะซ่าหาความล่อแน่จากล่อบบล้อแล้วเบิดขี้เบิดพุงกูก็มีซ้ำนีนแ่แหละมีตะกูสิไปห่าเกิดไม่เอ็นตี้ให้มันลออกก่อเก้านี่ สวัสดีครับพ่อแม่ครับเออสบายดีลูกมาได้ใส่ระบาดนี่ผมมาจากบริษัทไอคอคแค็กกระดกระแดกครับโอ้เมียนวะกูก็เดยว่าบริษัทไออันที่เป็นข้าวอยู่เดียวนี่สันดกโอ้ยไข่เน่แฮงหากระเบื้องข้าวเมื่อกี้นี่โอ้ยอย่าซสวิตตื่นครับคนละบ,บริษัทครับอันนี้บริษัท ไอ้ข้อแคกกะระดอกกระแดกครับอ้บริษัทมึงนี่คือทิ่โบเป็นตาโรดเทละ่ะอันบริษัทนี้อันมาต้งญี่ปุ่นเลยนาะฟังซื่อน,นีอ่เนาะอีพอเสียบคมเลยครับฟังแต่ซื่อนอีพ่อกับหูเรามาจากญี่ปุ่นเอออันตามพ่อฟังมาก็มีต่้งญี่ปุ่นแล้วใส่อันภาษาแนวนี้นะมาอย่างระบาดนี่คือว่าเห็นมุ่นปาย่ามาโอ้ยสิปีลำเศร้าปีล่ลำบุญมาหอดจังไดมาจอดถึงอีแม่ยมาคารมหมอนี บ่ลำเก้าบ่นน่โอ้ยเคยเป็นอีแม่แต่มันบ่ลุ่งก็เลยมาสายนี่บ่แต่อีแม่คือหูหละ่ะบุหูจังใดก็เบิ่งเน็กไทยมึงเน่อุย้ยเอกลักครับแม่อันสรุปแล้วลูกมาอันเดินนี่นะผมมีสินค้าดีๆมานําเสนอครับว่าแต่ผมขอนั่งได้บ่ครับเออบ,บ่ต้องครอบดอกลูกได้นั่งแล้วก็นั่งเลยซะคือจังสี่ครับอันเขาเรื่องเลยได้ครับ ไม่องี้ยล่ะคือเป็นลักเป็นการคักแต่ละบาดนี่เข้ามาจากบริษัทขายตรงครับอีเมมีสินค้าบอกได้ลยมานําเสนออีเมีครับถือว่ามือนี่อีพออีเมโชคดีรลายครับที่ผมมาถึงเงินถึงซานครับอันโชคดีนี้มันได้สามตัวกลงบบลุกหรือว่าเดวอเด้อโอ้ยโบแมนครับโบแมนครับเอางงซี่ครับบอกง่ายง่ายครับคือมือนี่ขันอีเมีอีพอเปิดบินน้ำเห้าขันตั้มหาแสนกีบครับอีเมสิได้ตําแหน่งดีลเลอร์ครับและอีพอครับ พันอีพ่อเปิดบินหนึ่งล้านนี่อีพอ่อจะได้ตำแหน่งบอดเลยได้ครับอันพอน่อหันยังบอยกบอดเธอลูกยังยักไปยักมายังยักลิ่นยักม้วนอยู่โอ้ยโบเมนครับโบเมนบอดครับอีพ่อบอดครับบอดหัวหน้าไ่ฮะน,นะครับโอ้แม่นว่าแต่ว่าอันพ่ออยู่บ้านนี่กับพ่อได้เป็นหัวหน้าน่ยวยเด็กก็โอ้ยคนละหัวหน้าครับเพราะตำแหน่งบอดเขานี้อีพ่อจะได้เงินเดือนประจําตำแหน่งรถประจําตำแหน่งเลขขาประจําตำแหน่งบมดได้ครับอันพ่อเฮดเวียกจะมีเลขขาพักบ้านพ่ออกก็ อันนี้รถเก่งนะครับรถเก่งประจําตําแหน่งครับเออแม่นว่ารถอีพอหันปินซ่าเล้งบักซามคิงสามทูนนะนี่ลูกรถพอ่อเนียประจําตําแหน่งเลยนะ่ะโอ้ยอีพออย่ามาคุยกับผมครับซ่าเลี้ยงนะครับซูปเปอร์ค่าครับพอ่อซูปเปอร์ค่าครับผันอีพอเปิดบินน้าผมมันอ่นนึ่งล้านจีบนะอีพอจะได้ซูปเปอร์ค่าเลยครับยามฝุ่นทางเข้าเืินพ่อมันหฮงบุดีนะลูกอันมันซีบุค้าวะขี้ไปขี่มาหนก็โอ้ยมันโมเมนต์ค่า,าสั้นครับอีพอ รถซูปเปอร์คาร์รถคันหรูๆที่เบันขี่นะครับพอ่อเออแม่นว่ะหพราะมันคือสิได้ง่ายไทยระบาดนี่โอ้ยง่ายครับพอ่อง่ายครับเพียงแต่อีพ่อเปิดบินน้ำผมหนึ่งล้านนี่อีพ่อกระชืรถซูปเปอร์คาร์ไปเลยครับอีเมยียนี่คือกันครับเปิดบินหาเซียนจีบนี่อีเมยียกระชืได้ไปตั้งประเทศพั้ยเนี่ครับโอ้ยเว้าแนวนี่กะคักแล้วเว้ยแม่งอยากไปประเทศเกาหลีอยู่นี่นะ โอ้ยอยังมาล่มกับผมครับอันซ้ำเกาหลีนะดูใบพุนอีเมีเคยไปบ่ดูใบประเทศดูใบอีเมีที่มันมีตึกสูงๆูงอันที่เขาขายน้ำมันหลายหลานะะโอ้กระโบเคยไปแลวเนาะแล้วกระโบเคยเห็นแม่นี่นะเคยเห็นตะดอนจันพระเลศท,ที่สูงก้นมือระด้บ้านเฮาน่านะสรุปว่าอีพออีเมีสนใจเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมเสียบบินให้เลยเนาะมีแต่อีเมีเตรียมเงินใบหาแสนอีพอหันล้านหนึ่งเลยเนาะร้าน ลูกมานี่ลูกขี่รถอันเดิมมาแล้วลูกผมขี่รถตู้บริษัทมาครับพอ่อเขามาส่งผมอยู่บ้านนี่แล้วเขาก็ไปบ้านอื่นต่อครับโอ้ว่ะอันรถตู้ที่ลูกขี่มาบมเมนสีเขียวหัวเปียกท่านปะอืมมันโมเมนตที่ขับพอ่อของผมหัวสีทองครับโอ้รถอันสีทองคือหน้าเชเป็นตุกเก้าบ่านนั่งหันมบนบอกลูกแม่ถามเนี่ย ตั้งแต่ลูกเ็ดเวียกวันนี้ลูกไปเที่ยวประเทศใดเนี่อืมอันเมืองนอกอันยี้ไม่เคยไปนะครับแม่เคยไปแต่เซกองเซบักเหียงเซบางไฟเซป่วนประมาณนี้ครับแม่อ๋อคือได้ไปหลายเซแล้วแบบนี้คือว่าสิได้ไปมันดูบอกดูใบอันฟังไปฟังมามันคืออยู่ว่าอันเซโนบ้านพอทนบ่ได้ไปวะโอ้ยตรงนี้ยังไปบ่ท่านในฮอดครับพอโคต้าไปเที่ยวผม,มน่ะยอังหลายอยู่ครับแต่ว่ายังไปบ่อฮอดเธอ ผมงานยุ่งครับผมงานยุ่งหลายหลีครับพ่ออันเอาจังซีสลุกอันล้านนึ่งอันพ่อว่านที่ให้เอ็นเป็น 10, 000, สิบพันสกับแม่เจ้าเนี่ยห้าพันเป็น 15, 000, สิบห้าพันแล้วซุกงูค่ารถลูกกับบ้านเดอ้อเอาอี่พอ,อีเม่คือบอกยังสั็จล่ะครับโอ้ยลูกเอ้ยอันคนเข้ามาเหินนี่เป็นร้อยเป็นพันคนพ่อฮู้เบิดแล้วฮู้แต่ลูกย่างมาจะทําอีดพ่นและมุน่นป้ามุน่นดงมาฮะนะ่ะลูกกับสลุก แม่เห่งอ่านข้าวอยู่นี่อยู่ในอันโทรศัพท์แม่นี่แม่หู้หมดแล้วหู้ตับหู้ใส่หูป้ปูงหมดแล้วเขาเจ้าตัวต้มกันอยู่ในนี่นะลูกแม่ว่านะ่ะลูกเศร้าซะไปซ่อกหาลอกหาลำคือเก้าฮะลูกอาซีบนะตัวนี้ชิดเจริญก่อนอ้ยพ่อยี่แม่ขึ้นมาดีกับผมนะครับผมละท่อครับท่อกับอาซีบแบบนี้นะครับบ้านเมืองกี้นี่นะครับพ่ะเตะผมออกมาคือหมูขึ้นมานี่ครับเออลูกเอ้ยหู้จังซันแล้วก็บอกว่าก่อนดูลูกเอ้ยเออ พ่อจอะเห็นคนเนวนี้แหละให้ลูกเสาสาบัดนี่กระหูย้ยุดอกการทํามหากินของหู้ของคนนะนะกระเบื้องยู่มันปิดข้าวทุกมือเนี่นะให้ลูกสาสาเอออันใดพอเปียนพอแปลงกะ้าสลดเออลูกบ่ต้องไปเบียดเบียนผู้ดใดอาซีบนะมันมีลายอาซีบลูกการที่จะไปเหตุนห้อันนั้นคนอื่นเดือดห้อนล่ะบบต้องไปเหตุลูกลูกนะกลับไปเป็นอาซีบนักล้องนักลํำของลูกคือเก่ามันที่จเจริญรุ่งเรืองก่อนคนนับหน้าถือตาลูกอีกซื่อเสียงลูกจะดังกว่าน,นี้อีก ขอบคุณยี่พออีเม่หลายๆเลยครับที่ดีกับผมปันดนี่ผมกันชีคอตัวกับก่อนเด้อครับเด้อผมกับผมมอย่างไรผมมแต่สามโมาแล้ครับให้ยี่พออีเม่กินเอาให้อีเม่เอาไว้ใส่กับยี่พอเด้อครับเด้อมันแม่นยาอีหย่างละลูกอันมันแม่นยาใส่สหรับเฮ็ดอนเด้อละลูกโอ้ยยี่พอครับมันเป็นยาอันนั้นนะครับยาก่อนยี่พอกินก่อนมิกิจกรรมกับอีเม่นะครับเม็ดเดียวครับยี่พอเสียวดังขึ้นเลยครับ อีพ่อกับจีดี้มวนกันเก่าครับอีเมียกับจีดี้ขึ้นสวรรค์พ่อมครับผมขอลากกวดเด้อครับผมจีเมื่อละครับเออลูกค่อยไปค่อยมาเด้อกลับบ้านฮอตหันฮอตสานเด้อลูกเด้อเด้อครับไปก่อนเด้อครับอีพ่ออีเมียไล่หมาผมเด้อครับโอ้จนค่ำจนมืดเนาะมันเมือก็ได้อันยูเซ่ะถ้าเอามาเบื้องดูยาอันเดอรนี่นะโอ้สามหกห้ามือแรงนี่ก็จัดหนักจัดเต็มแล้วแหละนี่สิว่าเด้อเนาะมือแรงเนาะ มวนๆแล้วเดูนนางเดิด้วยเออ,อ,อไปไปไปสนามเท่าเรื่องนี้ข้อกำม,มักอยู่ไดไปไปจะไปกินยาไปไปสำหรับผู้ชายนกเขาบ่าขันบ่แข็งแล้วงงไงฝากเอเดอร์สามเม็ดเดียวเสียวทั้งคืนเม็ดเดียวเสียวทั้งคืนยา